ทุกคนครับ นี่คือนิทานเรื่องของเพื่อนสนิทสามคนที่เพจอีซอได้ออกมาโพสต์เล่าพร้อมกับย้ำว่าเป็นเรื่องของนิทานฟังเพลินๆไม่ต้องคิดอะไรมาก เรื่องราวของเพื่อนสนิทสามคนที่อีซอตั้งนามสมมุติว่า A B และ C จะได้ไม่สับสนครับ A จะสนิทกับ B เป็นพิเศษ วันนั้น A เลิกงานดึกทั้งสามคนจึงมานั่งดื่มที่บ้านของ A จังหวะที่กำลังสังสรรค์ A เริ่มมีอาการมึนหัวและได้อาเจียนออกมาครับ ด้วยความที่เพลียจึงนอนอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งใกล้ห้องใต้บันได ต่างคนก็ไม่ได้สนใจ หลังจากนั้นช่วงเวลาประมาณตีสี่ B C ก็กลับบ้าน ส่วน A ก็นอนอยู่ที่เดิม ซึ่งโดยปกติ A จะขึ้นไปนอนที่ชั้นสอง ประมาณเจ็ดโมงเช้า B กลับมาที่บ้านของ A อีกครั้ง ซึ่ง B บอกว่าช่วงนั้นได้ยินเสียง A นอนกรนก็ไม่ได้สนใจอะไร B จึงรีบกลับบ้าน หลังจากนั้นไม่นานพบว่า A นอนเสียชีวิตโดยที่ไม่มีร่องรอยของบาดแผลตามร่างกาย เมื่อ C ทราบข่าวจึงรีบมา เพราะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมานาน ทุกคนที่ทราบข่าวต่างก็มาแสดงความเสียใจ ส่วน B ไม่มาอ้างว่าติดสอบต้องกลับต่างจังหวัด เมื่อตรวจดูกล้องวงจรปิดในบ้านไม่มีภาพอาจเป็นกล้องเสียก่อนเกิดเหตุก็เป็นไปได้ ทางด้านผลชันสูตรต้นสัปดาห์ก็ไม่พบสารเสพติด เจ็ด ชนิดในร่างกาย ผลตรวจปัสสาวะหรือลึกไปกว่านี้ แต่ตอนนี้พบความผิดปกติ ตำรวจจึงสั่งระงับการเผาร่างและนำมาตรวจใหม่อย่างละเอียด